ทุกความพยายามอะมันไม่ได้การันตีความสำเร็จนะ ทุกความสำเร็จนะคะ มันล้วนมาจากความพยายาม ถ้ามันไม่มี demand คุณก็ต้องเปลี่ยนธุรกิจถูกไหมถ้ามันไม่มีคนซื้อถ้าไม่มีคนจ่ายแน่เราอยากขายดีเราก็ลองไปดูซิว่าคนที่เขาขายดีเขาทำอย่างไร สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะมิลินจะมาพูดในเรื่องของคนขายเยอะกว่าคนซื้อนะคะนะมีใครเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ หรือว่ามีใครเคยรู้สึกหรือว่าเคยพูดเองบ้างไหมว่าทุกวันนี้คนขายของเต็มไปหมดเลย แต่ว่าไม่มีคนซื้ออะทำอย่างไร ในธุรกิจที่มิลินทำอยู่นะ เป็นธุรกิจเค้กนะ ธุรกิจเค้กอย่างเงี้ยเราก็ถามว่ามีคนทำไหมมีนะ ถ้าเป็นธุรกิจอสังหาถามว่ามีไหมก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยว่าสิ่งที่มันจะทำให้เราเป็นคนที่ถูกเลือกอะนั่นคืออะไรนะอันนี้ก็คือนำมาจากสิ่งที่ตัวเองใช้อยู่แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าในแง่ของคนซื้ออะถ้าเกิดเราเป็นคนซื้อนะ อันไหนคือมีคนขายหลาย ๆ คนเนี่ยเรายิ้มเลยถูกไหมคือเรายิ้มเพราะว่าอะไร เพราะว่า เราโชคดีที่มันมีทางเลือกที่มันมีช้อยเยอะก็คือเป็นความที่แบบโชคดีของผู้บริโภคที่แบบมีคนขายเยอะ พอมีคนขายเยอะมันก็ต้องเกิดการพัฒนา มันก็จะเกิดการดีกว่า คือคุณภาพดีกว่า ราคาถูกกว่าอย่างเงี้ย มันถึงจะแบบเรียกได้ว่าคือ มันจะทำให้เราได้ของดีกว่า ในโหมดที่เราเป็นคนซื้อเราก็รู้สึกว่าเราโอเคที่มันมีเจ้าที่มันมาแข่งขันกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยโอเค ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคนขายเยอะกว่าคนซื้อนะคะอยากเป็นคนที่ถูกเลือกลองเช็คสิ่งนี้ดูนะ สิ่งที่มิลินจะบอกก็คือว่าเราเช็คตลาดก่อนอันดับแรกเลยนะคะ ตลาดในที่นี้ก็คือลูกค้า ตลาดว่าคือคนต้องการหรือเปล่า ตลาดให้ค่าหรือเปล่า แล้วคนขายเยอะๆอ่ะคือหมายถึงว่าเอาจริง ๆ แล้วอ่ะแล้วเราต้องเช็คตลาดเหรอในเมื่อคนขายมันเยอะ คนขายเยอะอ่ะนั่นแปลว่าตรงนั้นมันก็เป็นที่ต้องการหรือเปล่าอ่ะคือบางธุรกิจอ่ะคนขายเยอะก็จริง แต่ณตอนนี้อ่ะเอาจริง ๆ แล้วคือมันเอาไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันยังอยู่หรือเปล่าอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นชานมไข่มุกอ่ะเมื่อก่อนเนี้ยคือแบบมันเป็นที่ต้องการของตลาดมากเลยนะ จริงๆมิลินก็เคยขายเมื่อ10 ปีที่แล้วได้10 ปีตอนเปิดร้านที่ลาดพร้าว 19 นะคะ เคยไปเรียนทั้งกาแฟทั้งชาไข่มุกมานะ ณ ตอนนั้นก็คือคนที่เปิดชานมไข่มุกนี่เปรี้ยงป้างมากเลยนะ คือแล้วด้วยความที่เราเป็นร้านเค้กตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นสินค้าที่มาเสริมนะ ทีนี้ว่าณตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังขายอยู่นะคะ แต่ว่าตลาดเขาเปลี่ยนไปละ เขาไม่ได้แบบเป็นเทรนนี้ละ หรือว่า มันมีเครื่องดื่มอย่างอื่นที่มันเข้ามาทดแทนแต่เรายังอยู่ในเกมเนี้ยผู้บริโภคคนซื้อเขายังอยู่ในเทรนด์เดิมอยู่หรือเปล่านะคะอันนี้ต้องลองเช็คก่อนเลยนะว่าไม่งั้นอ่ะเราก็เหมือนกับมีคนขายเยอะๆพอมีคนขายเยอะๆก็รู้สึกว่าไม่เห็นมีคนซื้อเลยพอไม่มีคนซื้ออย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเรานอยเราแบบ ทำไมคนขายมันเยอะมองไปทางไหนก็มีแต่คนขายอย่างนี้นะคือให้ดูว่ามันไม่ตอบโจทย์เนี่ย คือแล้วเราไม่สามารถสร้าง demand ได้เราไม่สามารถสร้างให้คนไปกินชานมไข่มุกได้อย่างเช่นอ่ะเอาใกล้ตัวกว่านั้นก็คืออย่างเช่นเค้กถือว่าณตอนนี้อ่ะถามว่าร้านเค้กนะคะคือหายไปค่อนข้างเยอะหายไปค่อนข้างเยอะมีสินค้ามาทดแทนแล้วก็ แล้วมันใช้เป็นโอกาสด้วยใช้แค่บางโอกาสแล้วทำไมคือร้านเราถึงยังอยู่ร้านเราถึงยังอยู่ได้อะไรอย่างงี้นะคือด้วยความที่เราอะทำเค้ก3มิติทำเค้กแต่งเค้กแบบว่าตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าซึ่งแบบว่าลูกค้าอยากได้อะไรเราทำแบบนั้นซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าอย่างวันนี้ถ้าเกิดเขาไม่ได้เกิดเขาไม่ได้เป็นคนที่เกิดวันวาเลนไทน์อ่ะคือเขาก็ยังสามารถสั่งเค้กไปให้เทศกาลวาเลนไทน์ได้ถ้าเรามี product ที่มันตอบโจทย์เขาอย่างเช่นปีนี้นะคะชูการีทำเซตที่เป็นหัวใจนะหัวใจเพราะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นบอลลูนสื่อรักบอลลูนแบบส่งความรักไปให้ในธีมแบบนี้นะก็จะเป็นแบบลูกโป่งประมาณ10ลูกนะลอยแบบอัดแก๊สฮีเลียมลอยแบบจริงจังนะและในนั้นนะคะในกล่องตัวนั้นอะเรายังมีแบบ หัวใจอีก3สิ่งก็คือเป็นแบบเป็นช็อกโกแลตอะช็อกโกแลตก็คือสื่อถึงความหวานความรักความหวานนั่นเองเนาะแล้วก็ช็อกโกแลตตรงเนี้ยเป็นรูปหัวใจด้วยรูปหัวใจแล้วก็คือแบบคือมันเข้าธีมแล้วก็อยู่ในกล่องนะอันนี้ก็คือเป็น product ที่เรา create ให้เข้ากับเทศกาลเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ แม้จะเป็นร้านเค้กก็จริงแต่ว่ามันสามารถ adapt ให้เข้ากับเทศกาลต่างๆได้ซึ่งเราก็เขาเรียกว่าอะไรเราก็เพิ่มโอกาสต่างๆขึ้นมานะอันนี้ถือว่าเราสามารถสร้าง demand ขึ้นมาได้แต่ในแง่ที่ไม่ตอบโจทย์และยังไม่มี demand อีกจ้ะ นั่นแปลว่าคุณต้องเปลี่ยนธุรกิจทันทีนะถ้ามันไม่มี demand คุณก็ต้องเปลี่ยนธุรกิจถูกไหมถ้ามันไม่มีคนซื้อถ้าไม่มีคนจ่ายแน่นอนนะคะคือคนขายเยอะแต่ว่ามันไม่มีคนซื้อเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแล้วคือณตอนนี้เขาไม่ได้นิยมแล้วอย่างเงี้ยตอนนี้มิลินเห็นชานมก็ยังเยอะอยู่เยอะอยู่ถามว่าถ้าเราอยู่ในเนี้ยมันยังตอบโจทย์คนหรือเปล่าเนี่ยมันก็จะมาเข้าข้อนี้โอเคถ้ามันยังตอบโจทย์คนอยู่อะแล้วเราอะไปโฟกัสถูกกลุ่มหรือเปล่าเราขายถูกกลุ่มถูกที่ถูกทางหรือเปล่านะคือเราไปขายอยู่ในกลุ่มที่แบบ ไปขายในยิมอย่างเงี้ยคือคนกินชานมไข่มุกก็อาจจะไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะข้อที่2นะไปเช็คดูคู่แข่งหรือไปเช็คร้านอื่นดูนะคะว่าทำไมเขาขายได้แล้วทำไมเราขายไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็มีแบบนี้เหมือนกันนะว่าสินค้าดีโอเคตอบโจทย์นะมีคนขายเยอะแต่ร้านคนอื่นขายได้ร้านเราขายไม่ได้นั่นแปลว่าอะไรคะเราต้องมาเช็คแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นถูกไหมคือเราต้องเช็คว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแล้วก็เรา ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราต้องยอมรับนะคะยอมรับในที่นี้เพื่อการพัฒนาปรับปรุงไปในทิศทางที่ดีนั่นเองเราไปเปรียบเทียบคนที่ ดีกว่าอย่างเงี้ยคนที่เก่งกว่าอย่างเงี้ยเราก็ไปใน way ที่เราต้องพัฒนาขึ้นแต่ใน way อีก way นึงคือถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าเราข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันนะก็คือว่าเหมือนกับว่าเราก็คิดว่าเราเก่งแล้วไงพอเราเก่งแล้วเราก็ไม่พัฒนาต่ออันนี้ก็ต้องระวังเรื่องการเปรียบเทียบนิดหนึ่งนะคะแต่อันเนี้ยเราเปรียบเทียบกับผลงานผลลัพธ์ของเราคือเราเปรียบเทียบกับตัวเองกับเมื่อวานของตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะคะเหมือนที่มิลินทำอยู่ก็ได้เนาะโอเคข้อถัดไปนะคะก็คือการที่เราต้องเช็คตัวเองด้วยอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะคะว่าถ้าเกิดว่ามันขายคือคนขายเยอะแต่คนอื่นขายได้แล้วเราขายไม่ได้เนี่ยเรามาเช็คตัวเองหน่อยไหม เรามาเช็คตัวเองหน่อยไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะของอ่ะมันจะขายได้ก็ต่อเมื่อมีคนอยากซื้อและเราทำอะไรบ้างที่ทำให้คนเขาอยากได้อยากซื้อของของเราเนี่ยเราทำตรงนั้นบ้างหรือยังนะตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปละคนไปซื้อออนไลน์มากขึ้นละแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเวลาที่เราอยากได้อะไรก็แล้วแต่นะเราไปส่อง เขาเรียกว่าไปส่อง <laughs> ไปหาข้อมูล เรามีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะไปเหตุการณ์ที่2ก็คือการหาข้อมูลนั่นเองนะเวลาที่มิลินอยากได้โทรศัพท์มิลินก็ต้องเข้าไปหาข้อมูลก่อนว่า รุ่นไหนแบบไหนที่ชอบตอนนี้อันไหนที่มันอัปเดต in trend นะณตอนนี้อยู่ถูกไหมทีนี้เราต้องหาข้อมูลก่อนแล้วเราก็ปิดการขายตัวเองไปเรียบร้อยแล้วกับ ร้านใดร้านหนึ่งอะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากไปที่ห้างเราก็ซื้อออนไลน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตรงนี้นั่นเอง หาข้อมูลเนี่ยเราร้านของเราเนี่ยคือร้านที่ อยู่ในจุดที่เขาเห็นหรือเปล่าในโลกของออนไลน์ในโลกของแบบ ที่ลูกค้าไป search หานึกออกปะเพราะฉะนั้นนะการเช็คตัวเองตรงนี้ก็คือสำคัญมากๆเลยนะคะว่าเราทำพวกนี้ดีหรือยังเราทำหน้าที่ของเราหรือยังนะคะหน้าที่ในแง่ของคนขายเนี่ยเราทำหน้าที่ตรงนี้หรือยังทำให้เขาอยากซื้อหรือยังกระตุ้นให้เขาอยากได้หรือยังนะแล้วถึง พอเขาหาข้อมูลจ้ะไม่มีจ้ะไม่ได้มีรูปเค้กที่แบบ เป็นตัวอย่างไม่ได้มีรูปแบบไม่ได้สร้างความอยากกินเค้กไม่ได้สร้างความแบบว่าอยากได้ไม่มีจุดเด่นหรือว่าไม่มีรีวิว testimonial ต่างๆเงี้ยไม่มีมันก็เกิดทำให้เขาก็ไปที่อื่นนั่นเองนะคะขั้นตอนตรงนี้คือทำให้คนอยากได้อยากซื้อเนี่ย เขาเรียกว่าการตลาด เราทำการตลาดดีหรือยังนะคะในช่วงที่มันเป็นยุคนี้การตลาดก็เลยสำคัญกว่าการขายเพราะว่าคนอ่ะจะศึกษาข้อมูลแล้วก็เหมือนสรุปในหัวไปแบบ 70% แล้วว่าเราอยากได้แบบนี้หรือบางคนก็หาข้อมูลแล้วปิดจบตัวเองซื้อมาเสร็จสรรพเลยอย่างนี้ก็มีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้การตลาดก็เลยสำคัญมากๆเลยนะคะในยุคนี้เนาะโอเคแล้วหลังจากนั้นนะคะพอเราเช็คตัวเองเสร็จเราก็ไปดูว่าเราต้อง action ในสิ่งที่เราขาดก็คือข้อ1กับถึงข้อ3ที่มิลินพูดไปนั่นเองนะคะว่าเราขาดข้อไหนเราก็ไปพัฒนาปรับปรุงนั่นเองนะเราขาดในเรื่องของสินค้ามันไม่ตอบโจทย์นะคะเราก็ไปดูนะก็อาจจะต้องเปลี่ยนตัว product หรือว่าเราจะ สร้าง demand ให้มันเกิดขึ้นนะว่าให้เกิดการซื้อนะให้เกิดความอยากได้กระตุ้นให้เขาอยากได้นั่นเองนะคะหรือว่าในเรื่องของการเป็นแบบ ข้อ2นะคะไปเช็คดูกับร้านอื่นๆดูซิถ้าเกิดว่าร้านอื่นนะคือมันตอบโจทย์แต่ร้านอื่นขายได้ร้านเราขายไม่ได้มันก็ต้องมา step ที่3นะคะคือมาเช็คตัวเองว่าเราขาดอะไรเราต้องปรับปรุงอะไรพัฒนาอะไรนะคะเนาะแล้วก็มาลงมือทำนั่นเองนะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การพัฒนานะคะก็คือการรายล้อมไปอยู่กับคนที่มีเป้าหมายเหมือนกับเรานั่นเองเราอยากขายดีเราก็ลองไปดูซิว่าคนที่เขาขายดีเขาทำอย่างไรนะแล้วก็คนที่เขาแบบ ประสบความสำเร็จหรือว่ามีมุมมองในการทำอย่างเงี้ยเขาคิดอย่างไรทำอย่างไรนะคะแน่นอนคนที่ไม่เกิดการพัฒนาคือเดี๋ยวนี้คนไร้การศึกษานะคะไม่ใช่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แล้วนะ คือมันเป็นคนที่เหมือนกับว่าเราหยุดเราไม่พัฒนานั่นเองอาจจะเรียนจบมาแล้วแต่เราไม่ได้หาความรู้ใหม่ไม่ได้พัฒนาสิ่งต่างๆใหม่ให้มันเพิ่มพูนอยู่ตลอดเวลานั่นเองเพราะว่าณตอนนี้ข้อมูลมันเปลี่ยนไปเร็วมากบางทีเรียนรู้เรื่องนี้ปุ๊บสัก3เดือน6เดือนมันเปลี่ยนไปแล้วก็ต้องเรียนรู้ใหม่แล้วอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคือในยุคนี้คนไร้การศึกษานะคะดันแบบกลายเป็นคนที่ไม่พัฒนาตัวเองนั่นเองนะเนี่ยเขาพูดกันไว้แบบนี้นะคะมิลินก็ฟังมาก็ก็จริงนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากประสบความสำเร็จใครที่อยากแบบขายได้ขายดีอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องอยู่ในเวที่มันแบบ ที่มันพัฒนาตัวเองในเรื่องนี้ตลอดเวลา ประมาณนี้นะคะ ทุกความพยายามอ่ะมันไม่ได้การันตีความสำเร็จนะ แต่ว่าทุกๆความสำเร็จนะคะ มันล้วนมาจากความพยายามทั้งสิ้นนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่เฉยๆเราไม่ทำอะไรแน่นอนอ่ะ ผลลัพธ์มันคือศูนย์แน่นอน แต่ถ้าเราลองลุกขึ้นมาลงมือทำหรือพยายามอะไรนะคะ แม้ว่ามันจะมีความเป็นไปได้คือแบบ1% 5% 10%หรือแม้กระทั่งมันอาจจะไปถึง 100% ได้เลย หรือว่ามันสำเร็จได้เลยก็คือมันเริ่มมาจากการที่เราลงมือทำนั่นเองนะ คือมันก็ยังมีความเป็นไปได้ถูกไหมมิลินเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราวันนี้มิลินไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย